Come on. What are we doing? We pick pumpkin. Here, look at this. It's pumpkin. Pick pumpkin. Oh! Oh. ฟักทองนะคะ ฟักทองที่ปลูกไว้นะ ออกมาเถาเถาละลูกนะคะ นี่ มีหนามด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปแกงเนาะ เถามันตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> นี่ ได้มาแล้วหนึ่งลูก ก็ลูกที่สองนะคะ ก็มาแอบอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะ อาทิตย์นี้ก็คือเข้า fall นะคะ เข้าฤดูใบไม้ร่วงเต็มที่แล้ว นี่ ตรงขั้วมันมีหนามเลยนะ หนามเล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ย เจ็บมากเลย นี่ แล้วก็ตรงนี้ปูมีแตงอะไรด้วยค่ะ นี่ มันเกิดมาสองลูกนะ ก็คือเมลอนนะคะ ก็คือแตงอารมณ์เหมือนแคนตาลูปอย่างนี้ปะ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องลูกเล็กขนาดนี้หรอ หรือว่ามันต้องลูก ปูไม่แน่ใจว่าลูกมันเล็กขนาดนี้ มันเป็นพันธุ์ของมันหรือว่า หรือว่าปูปลูกไม่โตนะคะ แล้วก็ดูไม่รู้ว่ามันพร้อมกินหรือยังนะ เนี่ยมันแข็งมากเลยอะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยแข็งมากๆเลย ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้จะทำแกงเผ็ดฟักทองนะคะ ก็จะใส่โหระพาด้วยเนาะ นี่ ต้นโหระพาก็เหลือประมาณสองต้นนะคะ สองต้นก็เหลือกินนะ เนี่ยต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกะเพรานะคะ เดี๋ยวต้นนี้ปูจะเอาเข้าบ้านนะ เพราะมันกอใหญ่มากเลยนะคะ ทุกปีเนี่ยปลูกไม่ได้ขนาดนี้นะ อันนี้คือแบบดีมากเลยค่ะ ปูมีอยู่สองต้นนะ แบบนี้นะคะ You go in, Raya, Raya, Raya. เดี๋ยวตอนนี้ก็จะขอเก็บโหระพาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ถอน ถอนทิ้งแล้วเหมือนกัน นี่ค่ะ หลังจากหั่นฟักทองได้ประมาณนี้นะคะ ปูก็จะมาหั่นพริกนะ ยาวๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งหม้อแล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป เราใช้เป็นกะทิกระป๋องเนาะ มันก็จะไม่มีหัวกะทิหางกะทินะ หางกะทิก็คือมันจะเข้มน้อยกว่าใช่ไหม ปูก็เลยผสมน้ำเข้าไปนะคะ ให้มันกลายเป็นหางกะทิแบบนี้นะ แล้วปูก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ นี่จะแกงเผื่อ เผื่อพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าปูต้องห่อ ห่อข้าวกลางวันไปทานด้วยทุกวันเลยนะ ส่วนเดวิดทำงานที่บ้านนะคะ เขาก็จะหากินของเขาเองเนาะ ทำไมมันควันเยอะขนาดนี้ไม่เข้าใจ จะใส่ไก่ลงไปนะคะ ควันเริ่มหายละ ก็จะใส่ฟักทองลงไปนะ กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ จะได้ จะได้กะทิ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ บางคนใส่กะปินะ แล้วแต่เนาะ แต่ปูว่ากะปิมันมีอยู่ในเครื่องแกงอยู่แล้วนะคะ ปูก็เลยไม่ได้ใส่กะปินะ แกงฟักทองก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ อันนี้แกงแบบแกงกะทิเนาะ แล้วก็แกงกะทินี่จะใส่โหระพานะคะ ส่วนแกงแบบ ไม่ใส่กะทิแกงแบบอีสานอย่างเงี้ยก็จะใส่ใบแมงลักแล้วก็ไม่มีกะทินะคะ แล้วก็ไม่มีพริกแกงเนาะ ตำพริกแกงเองนะคะ ปรุงรสชาติได้เท่าที่เราต้องการนะคะ ปูก็จะใส่พริกลงไปนะ นี่ ก็โหระพานะคะ ต้องกดให้จมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโหระพาจะดำเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่น่าทานนะคะ วันนี้จะหุงข้าวสีม่วงนะคะ โดยมีดอกอัญชันนะ อันนี้คือปลูกทั้งปีนะคะ ได้อยู่สี่ดอกนะคะทุกคนนะ ปูก็จะเทน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็แช่เข้าไว้แบบนี้เนาะ แช่ไปไม่ถึงสองนาทีนะคะทุกคน ก็จะเริ่มเห็นสีฟ้าเขาออกมาแล้วนะ ปูก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ เขาบอกว่าถ้าบีบมะนาวใส่เนี่ย สีเขาจะ ออกเป็นสีม่วงๆนะคะ เห็นปะ อันนี้ก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย สีม่วงจริงๆด้วย ม่วงทันทีเลยอ่ะ อุ้ย แล้วก็ใส่น้ำอัญชันของเราลงไป ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ สีน่าจะออกมาไม่ค่อยสดหรอกค่ะ เพราะว่าปูมีอัญชันแค่สี่ดอกเนาะ แล้วก็ ต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยเวลาหุงข้าวแบบนี้ อยู่แคนาดามาสี่ปีนะคะ จะสี่ปีละ ยังไม่มีหม้อหุงข้าว <laughs> ยังไม่มีหม้อหุงข้าวนะคะ ยังใช้ ใช้หม้อแบบนี้อยู่นะ สีมันก็ไม่ค่อยฟ้าเท่าไหร่นะคะ ฟ้าไม่ค่อยเข้มเนาะ ก็อย่างที่บอกคือมี มีดอกอัญชันอยู่สี่ดอกนะ <laughs> สีมันก็เลยออกมาเป็นแบบ baby blue แบบนี้นะ ลองผิดลองถูกเนาะ วู้ นี่ค่ะ ก็จะโรยด้วยพริกนะคะ พริกเข้าไปตรงนี้นิดนึง
Mm. What's this?
Pumpkin red curry. Look at my rice whip.
Oh yeah, it's more white than
Really? It look white?
yeah, the blue makes it white.
Really?
Yeah.
Huh.
You got a banana leaf too.
Mm-hmm.
Ooh. Okay.
Yeah, the same side. Okay, here's your forks,
Thanks, babe.
your spoon.
Thanks, babe.
There it is.
Okay, eat it.
Mmm. I can taste the licorice.
The what?
Licorice.
Licorice or what?
I think it's the the herb. You know what I mean?
Not really.
The herb in there.
Okay. I don't know what licorice means.
Um, you don't know what licorice is?
Mm-mm.
Okay. I don't know. I'm t- the Thai basil has a licorice flavor.
Uh, I will have to Google that.
Here. You have what?
<laughs> Google.
Licorice?
Yeah.
How do you not know what licorice is?
You know any Thai? <laughs>
The black licorice, you know, black candy?
No? What are you talking about, black candy?
It's called licorice, and it's
Thank you.
you gotta have it there.
You know what I'm talking about. ก่อนจะกินนะคะ ปูก็ทำอันนี้ เป็นน้ำพริกกะปินะคะทุกคน แล้วก็มันจะมีชิ้นอะไรที่มันเหมือนกับมะม่วงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่มะม่วงนะ ปูใช้เป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียวเนาะ No ของเราก็อาจจะเปรี้ยวน้อยกว่าหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ก็โอเคนะ ปูว่าเนาะ No, we don't have that.
You don't have that.
No.
Oh my God, really? Okay.
แล้วก็ใบตองเนี่ยนะคะ ปูพอดีปีที่แล้วอ่ะปูเดินผ่านบ้านเพื่อนบ้านคนหนึ่งเนาะเดินผ่านแล้วก็เห็นต้นกล้วยหน้าบ้านเขาก็เลย <laughs> ก็เลยไปเคาะประตูเขาไปเคาะประตูเขาว่าเฮ้ยเธอมีต้นกล้วยเธอปลูกกล้วยได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือต้นกล้วยเขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ทุกคนก็ประมาณท่วมหัวปูนะคะแต่ว่ากอมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะปูก็ไปถามเขาเขาก็บอกว่าเออใช่ก็ปลูกมาแบบหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าถ้าเธออยากจะได้ลูกมันนะเดี๋ยวหน้าช่วงหน้าร้อนก็มาเอาได้นะอะไรอย่างเงี้ยปูก็ไม่ได้ไปบ้านเขาสักทีเนาะทีเนี้ยปูก็ขับรถ
Chai, chai.
เฮ้ยปูก็ขับรถแบบว่าช่วงที่แบบพักกลางวันหรืออะไรเงี้ยก็ขับรถเล่นกันก็ไปเจออีกบ้านหนึ่งทุกคนมีต้นกล้วยสูงมากบ้านนี้คือแบบเหมือนบ้านแบบเอเชียเลยปูว่าต้องเป็นคนเอเชียแน่นอนเพราะว่าต้นกล้วยสูงมากท่วมหัวเลยแล้วก็อยู่ตรงรั้วบ้านเขาพอดีนะคะแต่ว่าบ้านนี้ปูยังไม่ได้ไปทักเขาเนาะแต่ว่าจะหาโอกาสไปทักเหมือนกันว่าแบบเออเธอดูแลต้นกล้วยเธอยังไงเธอจะตัดต้นกล้วยทิ้งหรือเปล่าถ้าตัดเพราะว่าหน้าหนาวมันต้องเน่าตายใช่ไหมคะเขาต้องตัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวปูจะไปแอบถามเขาว่าแบบเออเขาจะแบบให้ใบกล้วยปูได้ไหมอะไรเงี้ยแต่บ้านเนี้ยบ้านที่ต้นกล้วยที่เล็กลงมาหน่อยนะคะปูก็ไปถามเขาวันนี้แหละปูก็ถามว่าเออเธอจำฉันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกจำได้สิเออปูก็แบบเหมือนจะไปขอใบกล้วยเขาอะไรอย่างเงี้ยปูก็ถามเขาว่าเออเธอจะทำยังไงกับต้นกล้วยพวกนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นเป็นคุณยายนะเขาก็บอกว่าก็ไม่ทำอะไรก็รอให้มันแบบว่าลูขี้เหร่คือช่วงมันหน้าหนาวหนาวใช่ไหมคะพอมันหนาวมันก็จะเหมือนกับใบมันจะตายอะไรเงี้ย <coughs> เขาบอกรอให้มันขี้เหร่แล้วค่อยตัดอะไรเงี้ยปูก็เลยบอกถ้าจะตัดอ่ะค่อยขอได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ว่าเธอจะเอาไปเลยไหมล่ะอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดมาให้สองใบนะคะจะเอาเยอะก็เกรงใจเขานะคะทุกคนเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
You have more, right?
I do.
Okay, good.
Is it good?
Mm-hmm.
Mm.
I think I'd like it, even if it's just vegetarian pumpkin, like no meat.
Mm.
Yeah.
Oh, you eat only
What? I never had pumpkin before.
Maybe you had it before.
No.
I had a video when you eat my pumpkin.
That?
Yeah.
Hmm.
Oh, that one?
Yeah. I've had squash, but not pumpkin.
Not that. Look, it tastes the same.
No, it's different. People in Canada don't eat these.
This one is really hard. The skin is
Yeah, it's because pumpkin is weird.
it's really tough.
We make pumpkin pie, but that comes out of a can.
But that kind of pumpkin?
Comes out of a can.
Mm. Mm.
What?
Salty. <laughs> That one.
Babe, you might want to grab some more pumpkin. <laughs>
<laughs> Really?
Well,
Oh, okay, come on.
okay. Here you go.
เดวิดบอกว่าอร่อยมากทุกคนนี่ ตักไปแต่ชิ้นฟักทอง
Yeah. Mmm.
It's good, right?
Yeah.
Good, right?
Uh-huh.
You had it before a long time ago.
Really?
Mm-hmm.
I don't think with pumpkin though.
But it tastes almost the same.
Mm. But it's weird to eat this.
Dude. It's not.
Well, it's weird for white people.
I thought you had pumpkin pie and all this stuff.
Mm? It comes from a can.
Why do you think the can?
I don't know.
Why do you think the canned pumpkin came from?
Babe, you buy pumpkin pie at the store, and if you make pumpkin pie at home, you buy pumpkin in a can. You don't buy fresh pumpkin. I don't even know what it comes from.
If that's the only pumpkin you know, probably that one then, because other one you call it squash. This one called pumpkin.
Well, yeah, it's gotta be pumpkin. This there's only one pumpkin.
Yeah.
That, yeah. I don't know other stuff.
But still really good though. Don't you think?
Yeah, it's spicy. Oh God. I gotta blow my nose.
อืม
Oh God.
ล่าสุดนะคะ มีร้านอาหารไทยมาเปิดในเมืองเนี่ยนะคะ ก็เป็นปูก็ไปทักทายเขาแล้วแหละนะ แล้วก็ไปลองชิมแล้วนะคะ ก็วันก่อนไปกินก็จะเป็นผัดไทยแล้วก็ผัดขี้เมานะคะ รสชาติดีมากทุกคนแบบว่าเหมือนกินที่ไทยเลยนะคะ ผัดขี้เมาก็อาจจะขาดตรงพริกไทยอะค่ะพริกไทยเขียวๆก็จะขาดตรงนั้นไปหน่อยเพราะว่ามันก็แพงเนาะหายากอะไรอย่างงี้นะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อยมาก Thank you.
I smell the gappy.
คิดว่าสวนผักของปูเนี่ยปูจะถอนเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือพออากาศมันเริ่มเย็นนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ตกเร็วขึ้นอ่ะ พวกผักผลไม้ต่างๆ มันก็จะสุกช้าลงนะคะ จากปกติแบบว่า สองสาม วันมะเขือเทศสุกอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยเนาะ
My phone, please. Thank you. And then I saw my phone. I was like, oh, I'll take that too. Thank you.
แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ตอนที่ปูทำงานใช่ไหม ก็จะ ตรงที่ปูทำงานมันก็จะเป็นตรงที่คนไปสอบใบขับขี่นะคะ ไปสอบใบขับขี่ ไปต่อใบขับขี่ ต่อบัตรประชาชนอะไรประมาณพวกเนี้ยนะแล้วก็ปูก็ไปเจอพี่คนหนึ่งปูก็อ่านชื่อนะปูก็แบบ ชื่อเหมือนคนไทยเลยอะใช่คนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไปชะโงกดูแล้วก็แบบถามคนไทยหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเขาก็บอกใช่คนไทย สรุปปูก็ได้แบบเออได้พูดไทยนะวันนั้นนะปูก็ได้พูดไทยว่าโอ้ยในที่สุดภาษาฉันก็แบบว่ามีประโยชน์สักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็มีอีกทีนึงก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ ก็พี่ๆคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเขาก็มามาต่อใบขับขี่นะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่คนก่อนที่มาเขาบอกว่าถ้าเข้ามาในออฟฟิศเนี่ยก็จะเจอน้องคนหนึ่งชื่อปูนานะอะไรอย่างเงี้ยปูก็ได้ให้บริการพี่เขานะคะเขาก็เลยแบบเหมือนขอ contact แลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยนะสรุปว่าก็คือมีเพื่อนคนไทยเพิ่มในเมืองนี้อีกสองคนนะคะแล้วก็จะมีเอาจริงๆมีมีเพิ่มอีกหลายคนนะในช่วงนี้นะคะเพราะว่ามีพี่คนนั้นสองคนแล้วก็จะมีตรงร้านอาหารเนี่ยก็จะมีเด็กก็จะมีเพื่อนแบบเดวิดเขาไปเป็นเพื่อนกับพี่เขาพี่คนทำอาหารอะไรเงี้ยนะเออแล้วถ้าเกิดว่างๆกันเดี๋ยวจะเผื่อนัดทานส้มตำอะไรเงี้ยเนาะก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะแล้วก็ฝากไปดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปอ่าแคมปิ้งเนาะก็ฝากไปดูด้วยเพราะว่าคลิปนั้นตั้งใจทำมาก ใช้เวลาทำแบบว่าถ่ายทำกันเป็นสองวันสองวันสามวันเลยนะแล้วก็เป็นคลิปที่ยาวมากนะคะ แบบอยากให้ดูกันจุใจอะไรอย่างงี้เนาะก็อยากให้ไปดูกันนะคะ ก็ฝากฝากติดตามปูเดวิดแล้วก็เรียด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักน่ารักของเรียเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย What are you doing? Kiss Daddy. <laughs> Kiss Daddy. Aw. Mm. Yeah, what you doing? Oi, oi, oi. You're so spoiled. You're so patient today. Oi. Yeah, waiting for mommy.